ครีมใส่อั่งเปาไหมคะครีมมีของแถมให้ค่ะ ครีมมีของแถมให้แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรค่ะ อาจจะสุ่มใส่มีมีแหวนทอง ศูนย์จุดหก กรัมเหลืออยู่สองวง อาจจะใส่เป็นแหวนทอง ศูนย์จุดหก กรัมให้นะคะ มีแหวนทอง ศูนย์จุดหก กรัมเหลืออยู่สองวงเพราะว่าสั่งไปใหม่ยังไม่ได้ขึ้นไปเอาที่กรุงเทพเลยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้ว อั่งเปาเอาแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยมาใส่เพิ่ม ใส่ผัวมาด้วยได้ไหม อีชามึงจะให้กูทำกล่องสุ่มผัวเหรอแล้วถ้ามึงสุ่มไปได้พม่ามึงจะเอาไหมล่ะ ใครจะเอาครีมเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวครีมหนูสุ่มใส่อั่งเปาให้สักหมื่นหนึ่งก็ได้เนาะ สุ่มนะสุ่มใส่อั่งเปาให้หนึ่งหมื่นบาท สำหรับคน เอฟ ครีม ได้ครีมไปใช้แล้วคุณจะติดใจหนูจะบอก ใครใช้ครีมแล้วจะติดใจ ไปปิ้นมาสิยังไม่มาหรอ ถึงไหนแล้วตามที ครีมพิมพ์ออ่างเลขหนึ่งนะคะราคาเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีเป็นครีมเอนิสแบบนี้ที่หนูใช้ทาหน้าทาเช้าและเย็นนะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้เป็นฝ้าสิวฝ้ากระจุดด่างดำสามารถใช้ได้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีครีมสามารถสั่งได้ตลอดเลยค่ะใครจะรับราคาเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีพิมพ์ออ่างเลขหนึ่งหนูสุ่มใส่ไม่เป็นสิวก็ใช้ได้ค่ะใช้แล้วผิวหน้าจะนุ่มชุ่มชื่นนะคะใช้แล้วผิวหน้าจะนุ่มชุ่มชื่นลดริ้วรอยเห็นปะจริงๆแล้วหนูจะมีรอยร่องลึกตรงกลางหน้าผากนะคะเป็นรอยขีดลึกมากเลยนะคะหนึ่งใช้แล้วมันก็ตื้นขึ้นตัวนี้เป็นนี่นี่คือหน้าสดกล้องสดไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีฟิลเตอร์เป็นประจำเดือนมีสิวขึ้นบ้างค่ะแต่ขึ้นแล้วก็จะยุบไปราคาเจ็ดสิบเก้าบาทพิมพ์ออ่างเลขหนึ่งสุ่มใส่อั่งเปาให้ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนใครจะเอากล่องสุ่มเครื่องรางราคาเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีพิมพ์รหัส เอฟ เก้าเก้า สุ่มเครื่องรางเก้าสิบเก้าบาทใส่อั่งเปาให้ทุกกล่องนะคะใครที่ F เครื่องรางมานะคะลุ้นได้เลยค่ะในกล่องส่วนใหญ่จะใส่เป็นปี่เซียะกับกำไลนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือใส่เป็นปี่เซียะกับกำไลค่ะ ครีมใครได้ไปใช้แล้วแล้วจะติดใจหนูจะบอกเลยแพ้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะหนูกำลังแปะลาเบล มีฝ้ากระใช้แล้วจางลงค่ะพี่กบจ๋าคนที่เป็นฝ้าเป็นกระใช้แล้วจางลงค่ะ ไม่มีสารประหลอดไม่มีสารอันตรายคนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ โอนค่าครีมแล้วรอได้เลยค่ะจะส่งให้วันนี้จ้า ใครใช้แล้วจะติดใจอ่ะครีมอ่ะ ใครใช้แล้วจะติดใจ บอกเลย ขอบคุณมากค่ะพี่หนึ่งฤทัยขอบคุณครับ หนูแปะลาเบลเรียบร้อย เดี๋ยวช่วงเย็น ขนส่งจะมาเอาของ เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคนจ๋า ใครจะโอนหลังจบไลฟ์สดโอนได้เลย เดี๋ยวหนูจะกลับมาขึ้นไลฟ์ใหม่ จะขอแปะลาเบลหมดก่อน ใครจะเอาครีมออ่างเลขหนึ่งนะคะขอสิบกล่องสุดท้ายนะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งขอสิบกล่องสุดท้ายค่ะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทขอสิบกล่องสุดท้าย ใครใช้แล้วจะรู้เลยอ่ะมันดีจริง หน้าหนูใช้ตัวเดียวจบ จะเอฟครีมเพิ่มระบบไม่ดูดคุณเจนจ๋าแจ้งในในแชทได้เลยค่ะ และให้แอดมินเพิ่มยอดให้ ใครจะเอาพิมพ์ออ่างเลขหนึ่งนะคะเก้าสิบเก้าบาทจะส่งเอเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะครีม เจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรี ใช้แล้วติดใจกลับมาซื้อซ้ำได้เลยค่ะหนูจะบอกว่าลูกค้าซื้อซ้ำซื้อประจำเยอะมากเหลือสิบกล่องสุดท้ายค่ะ เหลือสิบคนสุดท้ายสิบออเดอร์สุดท้าย ลาเบลมันมีแค่นี้ มันสองร้อยกว่านะ เอาใส่เลยดิแพ็คเลยดิ กล่องอยู่ไหนอะ แก้วที่ไหน อ่ะลงไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวหนูกลับมาเดี๋ยวหนูกลับมาแพ็ครอบต่อไปหนูจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะเดี๋ยวมาแพ็ครอบต่อไปจะมาไลฟ์ให้ดูเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะ